เดี๋ยวให้มาม่าจู้ก่อนมาม่าจะอ่านให้ฟัง <laughs> จะอ่านหนังสือให้น้องไคโตะฟังนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเสียงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สมมุติว่ารถยนต์เนี่ยมันจะเป็นเสียงอะไรนะคะอ่าเป็นการใช้เสียงนะคะจิโดชะบูบูบู เสียงรถก็จะบึ้นบึ้นใช่ไหมคะบ้านเรา แต่ว่าญี่ปุ่นจะเป็นบูบูบูไคโตะ บูบูบู จิโดชะนะคะจิโดชะก็คือรถยนต์นี่เองนะคะอินุว่างว่างว่าง <laughs> เป็นน้องหมานะคะน้องหมามันก็จะร้องว่างว่างว่างนะคะหมาญี่ปุ่นร้องว่างว่าง ต่อไปเป็นเสียงน้ำไหล มิสึชักชักชัก ถ้าบ้านเราภาษาอีสานก็จะเสียงน้ำไหลจากจากจาก <laughs> นะ น้องไข่เต๋อชอบไหมลูกอ้ายน้ำลายยืด คามิบิดิบิดิ อ่าเสียงกระดาษขาดนะบิดิบิดิบิดิ โซสกิ วิ่งวิ่ง วิ่ง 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 น้องไก่ตัวตั้งใจฟังมากๆเลย นิวาโตริ โกเกโกโก นะคะเสียงไก่ โกเกโกโก นะคะเป็นเสียงไก่น้องไก่ตก น้องไก่โตต้องทำเสียงไก่โกเกโกโกนะลูกนะอย่าทำเสียงบักบักบักฮ่า บักบักบักฮ่าไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ไก่เมืองไทยนะคะไม่ใช่ไก่เมืองไทยนะ มันจะมาร้องบักบักบักฮ่าไม่ได้นะเนี่ยมันจะร้องกกเกโกโก นะคะ ฟูมิกิริ กัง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 นะคะเสียงอ่า นะคะเครื่องหมายกันเวลารถไฟมานะคะกั้นรถกั้นทางนะคะ กังกังกัง <laughs> อ้ายไข่ตัวตั้งใจฟังมากเลยนะเนี่ยอ่า อากาจังอ้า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 งเสียงเด็กน้อยร้องไห้ เสียงเด็กร้องไห้อ้างอ้างอ้าง <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยน้องไข่โตก็จะร้องไห้นะเนี่ยถ้ามาม่าอ่านมาถึงตรงนี้ทีไรนะคะน้องไข่โตส่วนมากจะร้องไห้นะคะ น้องไข่โตอย่าร้องนะลูกนะ หนังสืออันนี้ไม่น่าจะทำเด็กร้องไห้มาเลยเพราะว่าถ้าอ่านให้เด็กฟังเดี๋ยวน้องก็ร้องตามนะ <laughs> ต่อไปเสียงอะไรคะ ฮิโกกิบึน บึนบึนบึน เสียงเครื่องบินนะคะ เสียงเครื่องบินบึ้นบึ้น ต่อไปเสียงเนโกะก็คือแมวนะคะ เสียงแมวร้อง เมียวเมียวเมียว เมียว นะคะเนียวเนียว เนียวเนียวนะคะ แมวบ้านเราก็จะแมวแมวแมว 終わりました。おしまい。またね。จบแล้วครับ โอชิไมมาตาเน จบแล้วครับ จบแล้วครับผม เป็นหนังสือให้เด็กจำเกี่ยวกับเสียงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน้องไคโตะก็พูดป้าป่าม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 าป้าป่านะคะ
ママ、うん、何したの？
ดูป๊าป๊าตดแล้วมามามาใส่ร้ายมาม่าว่ามาม่าเป็นคนตด
うん、うん、うん、何したの？
ไปบอกลูกว่ามาม่าตดน้องไคโตะหัวเราะ
回答、回答もわかった
บอกอ้าบาคาราไนบาคาราไน
ねえ。まあ、ならないね。
ไคโตะโมโคริเกไนเดชินนุโย くさいほらほら口見てこれน้องไคโตะเหม็นเหม็นตดป้าป้าเนี่ยโอ้ <laughs> ไคโตะกุไซเดโช น้องไคโตะเหม็นตดป้าป้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ร้ายมาม่าเนี่ยตดปุ้นปุ้นออกแล้วเนี่ยมาใส่ร้ายมาม่า
うん、
โอ้โห หยิกเลยหยิกแก้มค่ะมีมีตีนกาให้หยิกหยิกเลยน้องไข่ตัว
うん、
เท่านั้นเพิ่นหยิบมา
うん、
<laughs> ป้าป้าไม่ชอบย้อมผมนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แกจะปล่อยธรรมชาติเรตันโอเรชิแน่
うん。
อืม ป้าป้าทำดีด้วย ป้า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 รักน้องไคโตป้าป้าเลยถอดเสื้อยังกับพระเอกเกาหลีให้น้องไคโต <laughs> ป้าใส่เสื้อพ่อได้แล้ว ใส่เสื้อพ่อได้แล้วเป็นหนุ่มแล้ว ว้าพ่อน่ะเสียงเพิ่นเอิ้นพ่อ ป้าป้าตัวยุเตะ
うん。
อืม กำลังคันเหงือกนะคะ น้องไคโตห้าเดือนกำลังคันเหงือก ป้าป้าอาริกาโต
うん。
เพื่อนอาริกาโต
うん。
อาริกาโต
ね、エアコンが効きすぎてんだよ、カイト。
อืม
寒くなっちゃったんだよ、風邪ひいちゃうよ。
อาริกาโต
うん。
อาริกาโตเน่อะปุยปุยปุย
はいよ。
วะระวะระระ <laughs> มามาโดจุรุปะปะจนนายตะโน เอายังไงดีเอ่ยอุ
うん。
้ ยถือใจลาย อืมถือใจหลาย
うん。一緒ねんでする。
อืม
カイトのお顔でねんですよ。
ผลผลผล
カイトのお腹でねんですよ。
มีมีมีหมองดึงแล้ว
カイトの、カイトの中でねんねしよ
ถูกใจน้องไคโตะ
う。うん。うん。
นะ重いですって言って。やめてパパ。やめてよ。
うん。
やめて、重いですよ。หนักครับหนักบอกป๊าป๊าเร็วผมหนักครับอย่ามาหนุนน้องนะ ก่อนก่อนเรายันออกหมดละเห็นปะ น้องไคโตะขี้ร้อน
うん。
ยันออกหมดเลย
うん。
โอ้
<laughs>
すごいねไคโตะ
よいしょ。うん。はいよ。ねんねしてじゃあ。パパもねんねする。だから、カイトもねんねしてくれよ。やるんじゃないよ。
ป๊าป๊าบอกว่าให้นอนนอนน้องไคโตะยัดอะไม่เอาไม่เอา
やるんじゃないよ。
มาม่าโคจิไดโอ
うん。
มาม่าอยู่นี่
ね、よかったですか？
あらららら
<laughs> よかったですか？
あらららら
よいしょ。よかったですか？
ไคโตะกับป๊าป๊าเล่นกัน
よかったですか？<laughs> よかった？
หัวแม่มันคือเห็ดละโงกแต่น้องไคโตะเหลี่ยมมองมอง
うん。
หัวน้องไคโตะกับหัวป๊าป๊านะคะ
うん。よいしょ。
เหมือนเห็ดละโงกจังเลย
<laughs>
หัวเราะเสียงดังลั่นบ้านเลยสองพ่อลูกเนี่ยอ้า ไคโตะครับผม
またやんの？
またやるです。
うん、これがいいの？
僕は筋肉作るだよ、パパ。
はい。
はい。 <laughs>
<laughs>
ดูหน้าดีใจ
えー、またやんの？カイト。ねえねえだよ、もう。はい。 <laughs>
ชอบ
あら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 。
ชอบใจใหญ่เลยน้องไคโตะ
うーん。えーと、
ไคโตะถูกใจครับ
ねえねえで。はいよー。 <laughs> はいよー。はいよー。うん。
อืม
うん。
อืม
<laughs> うん。はい。あ。ねねです。はいとねねです。
ไคโตะ
うん。
เนรุですか？
よいしょ。 <laughs> はいよ。うん。はいよ。
ネルですか？
はいよ。あ、パパと来たら。はいよ。
ママは？
うん。
ママが会いたくないの？おっぱい飲まない？
飲まないでよって。ね。
うん。
<laughs> お尻が
はい。
プープー
<laughs> 面白いですか？面白いの。
パパ、ごかかつからカイト座ってるよ。
うん。懐かしいね。
パパ入院ならカイト歩くできるです。
できない。
<laughs>
何言ってんだよ。
座ってるできるだよ、パパ。座るよ。
うん。座れるよね。
で、はいはいもできるよ。
ね。
パパ、カイトはいはい行くならばね、
うん。
もう同じテレビやった、あの、亡くなったの子供、どうかどっか行くのは。
にさいだよ。
<laughs>
僕はまだごかげつだよ。
おかかず僕もできる。だえ。だえ。あー、ทำไมต้องแลบลิ้นด้วยว้ายทำไมลิ้นขาวตรงเนี้ย มาม่าอุตส่าห์เช็ดให้นะคะ เวลากินนมเสร็จเนี่ย ก็จะเช็ดลิ้นให้น้องนะคะ แต่มันก็ยังขาวอยู่ ก็ไม่รู้เป็นไร แต่มันขาวไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> สวัสดีครับผม แต่ ผุนละมักแลบลิ้นปิ่นข้างนะนางไข่โตะ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมเฮ้ยอย่าทำหน้าเม่ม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  น้องยังไม่นอนอีกเหรอ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งครับ น้องไก่ตัวเล่นเยอะเกินไปแล้วนะครับปวดตีนยัน ยัน เออ หน้านี้เจ้าสิเว้าอีหยัง <laughs> เปล่า ปะดับปะดับปะดับ หน้านี้ อะไรเหรอลูก หน้านี้เดสกา อ่า อ่า